ร้านนี้ร้านเจร้านเจครับอาหารเจครับ
要虾还是不要虾？放放虾，什么东西都有。这里吃吗？还是回打打回家？
คนเจ
可以啊，可以啊。
นะซัวเถาฮะ
两个
พี่เด๋อก็มา
那边坐嘛。什么菜可以放放下？啊，好，可以。สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวถ่ายทำก่อนได้ครับ เดี๋ยวเปิดเตาให้ดูครับ เนี่ยถ่ายได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับนะครับ
ปลาตัวกลางใช่ไหม
ก็ทำแป้งใช่ไหมครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เปิดมากินน้ำมันงาหอมมากครับ ชื่อร้านซัวเถา
ตัวขาวตึงหู
ตึ๋งฮุ่ง
จ้ะลง ยูทูบ เยอะโอเค ฮะ
มาทำเส้นครับผม
เอ่อปลาไหลปลาไหล ปลาไหลทะเลกินแรงก็อู ตัวไหนตัวนี้เหรอเป็ดปอด แจกล้อเป็ดปอด
นะครับ
แจกล้อเป็ดปอด ออกช่องเจ็ด
อืม
ออกช่องเจ็ดช่องห้าติดต่อมาถ่าย
อ๋อ
รายการสมวิพิธา
นะครับ ปรุงใส่เครื่องปรุงครับ ใส่เห็ดครับอันนี้เห็ด
ตอนนี้
ใส่ผัก
ตัวไหนอ่ะนี่เหรอ ได้ได้ได้อีไปร้อยเจ็ดสิบไป
นะครับ นี่เข้าไปนึ่งครับบึ๊บเก็บนะครับเข้าไปแล้ว
ฮะ เอาเป็นละเอาหยวนเป็นละเหรอ เออ
เอาแบบแบบกุ้งให้กล่องเลยอยากจะใส่แบบกุ้งอะกล่องหนึ่ง
จะทันดีไหม
ใส่ใส่กล่องไหมครับ
ใส่กล่องเหรอใส่กล่องมีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้วเหรอ
ร้อยหกสิบให้อีร้อยหกสิบ เดี๋ยวค่อยเอา
อืมนะครับ
ร้อยร้อยร้อยหกสิบ
ทำไวมากครับ ครับ เนี่ย
ข้าวซึ้งนึ่งจ้ะ
โอ้ทำคล่องมากครับผม
นี่ซึ้งนึ่งมาจากเมืองจีน
อันนี้มาจากเมืองจีนครับตึ้งนึงนะครับแป้งครับ
ข้าวหม้อเอง
ข้าวโม่เองนะฮะอืม
ค่ะค่ะใช้ข้าวสารหม้อเอง ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิโมโม่เองนะครับเนี่ยครับ ร้านนี้ สวยแปลกครับอร่อยเดี๋ยวต้องสั่งไปแล้วครับ
ใส่ไข่ใส่หมูจ้ะ
ซื้อกลับไปให้แม่ครับผม ให้แม่ชิม เตี๋ยวหลอดซัวเถา อ๋อ นะครับ เนี่ย เขาโม่เองครับใช้เครื่องโม่ โม่เบอร์โทรนี่ครับตามนี้เลย
ไข่ข้างกัน เนี่ย 哪个？十五块，十五十五猪十五猪。可以啊，你吃好了再来买啦。黑黑是放放这个叫什么呢？我们中国叫什么呢？
นี่ครับ
黑炭啊，还是还是黑炭？
อย่างนี้คือห้าสิบบาท
สี่สิบบาท
อันนี้อันนี้สี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
ไม่มีกุ้ง
ไม่มีกุ้งนะฮะ ทำคล่องมากครับผมนะฮะ
ธรรมดาหมดใช่ไหมเฮีย
ธรรมดาหมดเลยสองจาน
ธรรมดาสี่สิบจ้า
ธรรมดาสิ
นะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาครับผม
ถ้ามีกุ้งห้าสิบ
ซัวเถา ตึ๋งฮุ่งครับผม
ก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถา
โอ้ทำสดๆเลยครับ ดูหน่อยดูหน่อยนิดนึงเอาท้ายแล้วครับผม
เอากลับบ้านใช่ไหม
เอากลับบ้านกล่องหนึ่ง
จ้ะอันนี้นะ
อันนี้ก็ได้
น่าจะคันตรงนี้
อยากเห็นต้น
ของเฮียธรรมดาแล้วใส่กุ้ง
ใส่กุ้งครับใส่กุ้ง นี่ครับเดี๋ยวซื้อไปฝากแม่เขาวันนี้
มุกใส่กุ้งกล่องหนึ่งเฮียกลับบ้าน นี่เฮียกลับบ้านกุ้งกล่องหนึ่ง
เราเอาไปฝากแม่ครับผม
ยูทูบอะไรครับ
ช่องเทรดเดอร์สายแดกครับ
อ๋อของเฮียใช่ไหมรายการเหรอ
ชื่อเทรดเดอร์สายแดก
อ๋อ <laughs> จำจำไว้รายการเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ตามมาหาหรือว่ามาเดินดูเฉยๆแล้วเจอ
พอรู้อยู่บ้างนิดหน่อย
โอเค
แต่ไม่นึกว่าจะวนไม่คือไม่โฟกัสว่าจะต้องเดินมาเพื่อจุดนี้ก็แต่รู้พอรู้ครับ
ตัวนี้วิพาให้ไปออกวันที่สิบแปด
นี่ครับ ใช่ครับใช่ครับเชิญเลยเข้ามาครับไม่เป็นไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาจ้าช้างเผือกจ้า
ไม่เป็นไรครับเชิญนะครับ เนี่ยเตี๋ยวหลอดซัวเถาครับผม ชื่อร้านตึง
สินค้าตัวนี้ต้องทานอุ่นๆร้อนๆนะ
อ๋อ
ถ้ากลับไปถึงบ้านเนี่ยมันยังไม่ร้อนแล้วก่อนทานควรจะเวฟ
ไปเว็บเว็บได้ไหมอ๋อ
เวฟแต่ถ้าใช้อร่อยเหมือนที่นี่เลยนึ่งเลยเรามีซึ่งนึ่งก็นึ่งเลยแล้วมันจะได้อร่อยแบบที่นี่เลยจ้ะ
อืม อืม ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกุ้งหมูสับไข่ห้าสิบ หมูสับไข่สี่สิบ ตึงหุ้งเป็นเส้นใหญ่หมี่หุ้งเป็นเส้นหมี่ค่ะ
มีเต้าหู้ชาโคด้วย
นะครับ โอ้เต้าหู้ชาโค
อ่า
นะครับเต้าหู้ชาโคครับผม
เต้าหู้ดำ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่
กล่องละสี่สิบ
สี่สิบ เต้าหู้ธรรมดาล่ะ
อันนี้เต้าหู้นิ่มธรรมดากล่องละสามสิบ
อ๋อสามสิบ
อันนี้ธรรมดาก็สี่เอ่อก้อนละสิบห้า
อืมอืม ครับ มีหมี่กึ่งมีน้ำเต้าหู้ครับผม
อ่ะจากน้ำเต้าหู้ทำเองหมด
แปะก๊วย ธัญพืชครับผม
แล้วก็一份回家吗？做好了，那做好了，刚刚做好。
มีทั้งชอทั้งเจผสมกันครับ ถ้าอยากอยากอยากกินชอก็ได้ครับ
跟跟跟你吃一样。
น้ำลูกถุงเท่าไหร่เนี่ยฮะอย่างเงี้ย ถุงยี่สิบ ถุงบึ้มบึ้มถุงเดียวจุ ถุงเดียวจุกไปเลย ของมาจากเมืองจีนนะครับผมเนี่ย นะครับ ร้านนี้ด้านล่างครับออกสื่อเยอะครับผม
เต้าหู้ชาโคกล่องนึงจ้ะ
มีหมี่กึ่งมีมีมีของเนี่ยเครื่องปรุงมีหมดครับ นั่งกินที่ร้านก็ได้นะเนี่ยมีที่นั่งกิน ถุงบึ้มๆครับสองยี่สิบบาทครับผม มีใบมีใบไผ่ขายด้วยนะ ใบไผ่มี ฟองเต้าหู้มี นะครับ
น่าอยากกินนี่นะ น่าอยากนั่งทานที่นี่อร่อย มากินนี่ไหมกินนี่สักจานหนึ่งไหมสอง
จ้าขอบคุณมากเนี่ยซัวเท้าเลยนะจ้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาจ้า หมูจ้าหมูกี่กล่องจ้า เป็นไงแปดสิบบาทนะ ซื้อไปมันก็ร้อนอยู่ดี
ลืมถามเปิดทุกวันป่ะเนี่ยหรือเปิดวันไหนบ้างเนี่ย
เปิดอ่าตอนนี้โควิดอยู่
โควิด
ปกติก็เปิดทุกวันอยู่ตอนนี้โควิดก็เล่นแต่เสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวอ๋ออยากกิน
ใช่แต่แต่ของแห้งพวกนี้ขายทุกวัน
อ๋อแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรอโควิดจังกว่านี้จะเปิดแล้ว
อ่า อ๋อโอเคครับ
เพราะว่านั่งชั้นนี้ได้
ขายได้ถึงกี่โมงนะเที่ยงเที่ยงหมดแล้วถึงเที่ยงไหม
ขายถึงเราเราสิบโมงครึ่งงั้นก็หมดแล้วจ้ะ
อ๋อครับผม ต้องรีบมาแต่เช้าครับผมตลาดเป็นตลาดเช้าไงออกกำลังกายสวนหลวงมาแวะออกมาเลยครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับไปแล้วครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก